มาเจอรถแรงพี่น้อง ผมว่าสุ วีซี ร้อยยี่สิบตัวแรงตัวแรง
มาถ่ายข้างๆก็เอาเหรอ
เออนี่แหละว่าดีตัวได้หายเลย เอาผู้ใดผู้ใดขุดอยู่นาไม่เปรี้ยวนะ
แล้วมันโผล่ด้วยบ่
ขุดเอาหินมาเหรอขุดดินนะ
ค่อยรู้
เพชรใส่นี่ว่าสานี่ว่า โอ้ปลาไหลมาคักมายังวะ
โอ้ยเมื่อกี้พอเอานะ
เหรอ
เอา
ว่า ญาติกันพี่น้อง โอ้ เจ้าคุณปู่พี่น้อง ตอนแรงนะครับนี่แต่ก่อนก็ นี่ครับ ทำงานด้วยกันนี่ครับตักคู่กันกับเฮกเตอร์เรานะครับนี่ เราตัก ใส่สิบล้อครับ แข่งกับแคทสามสองศูนย์บีมาแล้วนะครับนี่ เรากับเฮกเตอร์ ผมมาสู่คันนี้กับเฮกเตอร์เราตักใส่สิบล้อครับ สองคันตักใส่หนึ่งคันครับแคทสามสองศูนย์ตัก หนึ่งต่อหนึ่งครับเราสองหนึ่ง แมคโครใส่ด้านหลังแฮกเตอร์ตักใส่ด้านหน้าครับเคยตักใส่กันรอบหนึ่งครับแต่ก่อนทำงานที่หนองคายด้วยกันครับ อันนี้ก็เป็นญาติกันนี่แหละครับผม ตัวแรงครับ แต่ก่อนเคยรอเคยแรงครับนี่ โอ้โห มาเจอกันแรงแล้ว ร้อยยี่สิบรุ่นสอง โอ้โหโอ้โห โอ้โห สุดสะเกาวันครับพี่น้องหาปลาไหล โอ้บิดตัวได้สบายเลย โอ้ยังบิดตัวได้อยู่พี่น้อง โอ้โห โอ้โหรถไถมาใส่ตัวพี่น้อง ดูท่อพี่น้องดูท่อ มาเจอพอดีครับพี่น้อง อ๋ออีกสักคลิปก่อนพี่น้อง อ่ามาดูความแรง โอ้นี่สายตรงนี้ แต่ก่อนเคยรอเคยแรงครับ พี ซี ร้อยยี่ รุ่นสองครับพี่น้อง เอาเสาแล้วเอา